จังหวัดชัยนาทร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทลงพื้นที่มอบสิ่งของเครื่องใช้ช่วยเหลือวัดและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสัพพยาครับ วันนี้นายสมบูรณ์ สิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาทลงพื้นที่ตำบลโพนางดำอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทครับมีคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทนำโดยพระสุธีวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดชัยนาทและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ช่วยเหลือพระสงฆ์และประชาชนผู้ประสบอุทกภัยรวม 11 วัดเริ่มจากที่บ้านท่าไทรหมู่ที่ 1 ตำบลโพนางดำออกครับผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทกล่าวว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้นับเป็นการปฏิบัติหน้าที่วันสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการโดยได้นำส่วนราชการและคณะสงฆ์เข้ามาช่วยเหลือประชาชนซึ่งในพื้นที่ตำบลโพนางดำออกนะครับมีประชาชนได้รับความเดือดร้อน 1,360 ครัวเรือนจากจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 1,700 ครัวเรือนโดยทุกส่วนราชการและภาคประชาชนนะครับต่างร่วมมือกันเพื่อเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนด้านนางสาวอัชราปั้นมูลผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชัยนาทกล่าวว่าพื้นที่อำเภอสัพพยานะครับมีวัดจำนวน39 วัดจากสถานการณ์อุทกภัยขณะนี้มีวัดได้รับผลกระทบแล้ว 11 วัดครับโดยมีน้ำท่วมขังมาเป็นเวลา 3 วันพระสงฆ์ไม่สามารถออกบิณฑบาตได้จึงมีปัญหาเรื่องของภัตตาหารดังนั้นคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทนำโดยพระสุธีวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยทุกภาคส่วนได้นำถุงยังชีพไปมอบให้กับเจ้าอาวาส 4 วัดในเบื้องต้นแล้วส่วนที่เหลือทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชัยนาทจะได้ดำเนินการนำถุงยังชีพถวายให้ต่อไปรวมทั้งวัดอื่นๆนะครับที่กำลังสำรวจและรวบรวมนำเสนอต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อให้การช่วยเหลือต่อไปครับ